สวัสดีทุกคนที่ตามช่องKarnGG ด้วยครับผม เมื่อประมาณปี สองพันสิบสี่ นะฮะ วงการบอร์ดเกมไทยต้องสั่นสะเทือนเพราะว่ามีการเกิดขึ้นของเกมเกมหนึ่งที่บอกว่าถูกจริตคนไทยมากๆนะครับนั่นก็คือเกม Camel Up นะฮะ แล้ววันนี้เราจะพูดถึงเกม Camel Up Second Edition ครับ ตัว Camel Up Second Edition นะครับ ถูกแปลไทยอีกครั้งนะฮะ โดย The Stronghold Siam บอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เนี่ย ได้มีการปรับแปลง mechanic เล็กน้อยนะฮะ แต่ที่อัปเกรดมากๆเลยก็คือ component หรืออุปกรณ์ภายในกล่อง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรนะฮะ งัดกันเลยทีเดียว นี่เปิดดูครับ เปิดมาเนี่ยเราก็เจอคู่มือก่อนเลย สอง ภาษานะหมายความว่าเพื่อนที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ซื้อมาเล่นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ภาษาไทยด้วยเช่นกัน เปิดมาเจอกระดาน ซึ่งกระดานนี้เป็น pop-up นี่ เป็นไงล่ะ กระดานเป็น pop-up อย่างนี้เลยนะฮะ คือกระดานที่แงะมาแล้วปะระปั๊มเป็น pop-up นะขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกเลยว่ายกกระดานใหม่นะฮะ สวยงามกว่าแบบเดิมมากๆเลย นี่เรียกได้ว่าคนละชั้นคนละเชิงกันเลยทีเดียวนะฮะ กลับมาดูที่ Insert นี่ข้างในทำ Organize บอกเลยว่าดูดีมากๆ เพราะว่าทุกอย่างถูกเก็บเป็นที่เป็นทางหมดเลยนะฮะ ตัวอูฐเปลี่ยนใหม่แล้วไม่ใช้ไม้แล้วนะฮะ เป็นพลาสติกที่มีน้ำหนักมากขึ้นนะฮะ เป็นโทเค็นพลาสติกมันวาวเลยทีเดียว ตอนที่ซื้อมาถ้าเกิดตอนแกะครั้งแรกเขาจะเคลือบน้ำมันเอาไว้ด้วยนะฮะ เป็นน้ำมันบางๆอ่าก็ทำให้ตัวเนี่ยไม่ติดกัน เวลาขนส่งโดนความร้อนใช่ไหมพลาสติกก็จะไม่ละลายมาติดกันนั่นเองนะครับ นี่ก็มีเคลือบน้ำมัน ตัวพีระมิดอัปเกรดจากกระดาษไม่ต้องมาต่อเองแล้วนะ เพราะว่าเราเป็นพลาสติกมาให้เลย แล้วก็มีระบบกลไกที่ทำให้กดกี่ทีลูกเต๋าก็ออกแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะฮะ ออกทีละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปลดเท่านั้น น่ามีฝาปิดเหนือดูดีทันทีเลย อัปเกรดได้อย่างดูน่าสนใจ เหรียญไม่ใช่กระดาษอีกแล้วนะฮะ เราเหรียญเป็นเหรียญพลาสติกแบบนี้เลย มีเหรียญหนึ่งกับเหรียญห้าแบบนี้นะฮะ มีลูกเต๋านะฮะ แน่นอนขนาดลูกเต๋าปรับให้เหมาะสมกับตัวพีระมิดนั่นเองนะฮะ เป็นลูกเต๋าขนาดเล็ก หก ลูก เอ้า Camel Up ที่เคยเล่นมีอยู่อูฐอยู่แค่ ห้า ตัวนี่นะทำไมถึงให้มา หก ลูกนะฮะ ภาคนี้ครับใส่ภาคเสริมมาด้วยนะครับสำหรับอูฐดำและอูฐขาวแบบนี้นี่เป็นอูฐที่จะวิ่งสวนนะทำให้การเล่นของเราคาดเดายากยิ่งขึ้น tile พีระมิดนี่เปลี่ยนใหม่นะฮะเป็นแบบนี้เลยดูดีมากๆนะฮะ tile พีระมิดก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะเหมือนเดิมแล้วนะฮะตั๋วนะฮะตั๋วก็เป็นขนาดเหมือนเดิมก็คือไม่ได้ต่างเดิมมากเป็น tile กระดาษนะฮะจั่วปังนั่นเองการ์ดกองเชียร์นะฮะก็เชียร์ด้านหนึ่งเป็น cheer up นะฮะฝั่งหนึ่งก็เป็นเชียร์โฮการ์ดของแต่ละบ้านก็จะมีทั้งหมดผมใส่ซองเรียบร้อยแล้วผมใส่ซองหนาเนี่ยมันก็สามารถใส่ได้พอดีนะฮะไม่ได้ลงไม่ได้เลยช่องอะไรนะฮะบอกเลยว่า insert ทำมาดูดีมากๆนะสังเกตว่าเขามีช่องแล้วใส่ใส่บอร์ดด้วยนะฮะเราดูของกันแล้วแหมน่าเล่นเหลือเกินเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่าครับ โดยวิธีการเล่น Camel Up ก็ง่ายๆครับผมเริ่มต้นจากการกางกระดานออกมาก่อนนะฮะให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่บนโต๊ะนะก่อนนะครับวางพีระมิดเนี่ยเอาวางไว้ตรงกลางตรงช่องของเขาเลยเรียงทายตั๋วนะฮะเรียงทายตั๋วเชียร์เนี่ยตั๋วพนันเนี่ยให้เรียงลำดับนะโดยเรียงจากเลขสองเนี่ยสองอันอยู่ล่างสุดนะแล้วก็เลขสามแล้วก็เลขห้าเรียงกันมาตามสีเลยนะมีหมดห้าสีก็เรียงไปเลยห้าช่อง จากนั้นนะครับ ก็ นำทาตั๋วพีระมิดนะฮะมีอยู่ห้าอันเอาไปวางไว้ตรงกลางกระดานเช่นกันข้างๆกับพีระมิดเหรียญเหรียญห้าเหรียญบาทเนี่ยเอาไปวางไว้ข้างๆกระดานเพื่อให้สะดวกการหยิบง่ายๆนั่นเองต่อไปก็ทำการแจกการ์ดนะโดยการ์ดแต่ละคนเนี่ยจะมีคนละห้าใบก็คืออูฐห้าสีนั่นเองนะฮะจะมีสัญลักษณ์หน้าตาของแต่ละคนอยู่นะครับห้าใบคนละห้าใบพอแจกห้าใบเสร็จอย่าลืมแจกตังค์ด้วยครับเริ่มต้นมีกันคนละสามปอนด์นะฮะหน่วยเกมหน่วยเงินเกมนี้ก็คือปอนด์นั่นเองแจกกันไปคนละสามปอนด์นะฮะพอแจกการ์ดแจกเงินเสร็จก็อย่าลืมแจกการ์ดนี่ด้วยแผ่นกองเชียร์นะฮะไม่ว่าจะ cheer up หรือเชียร์โหก็ตามแต่นะฮะแจกอันที่หน้าตาตรงกับเขาสังเกตตรงรูปรูปโปรไฟล์นะว่ารูปโปรไฟล์ตรงกับเราหรือเปล่านะหยิบอันที่ตรงกับของตัวเองไปนะครับจากนั้นการ set up ต่อไปก็คือเราจะเอาเต๋าเนี่ยแหละโดยเริ่มต้นจากการคัดเต๋าสีเทาออกมาก่อนอ่าโดยคือทอยเต๋าสีนั่นเองนะฮะทั้งห้าสีเนี่ยทอยไปเลยฟรูนะฮะจากนั้นก็จับรวมฮะ หนึ่งอยู่กับหนึ่ง สองอยู่กับสอง สามอยู่กับสามอย่างนี้ออกมาปุ๊บเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง สองแล้วก็ไอ้เต๋าที่ออกสองเนี่ยเราเลือกได้ว่าจะเอาสีไหนอยู่ข้างบนสีไหนอยู่ข้างล่างนะครับส่วนเต๋าหมายเลขหนึ่งทั้งหมดก็เหมือนกันนะครับคุณสามารถเรียงลำดับได้แบบมั่วซั่วได้เลยนะว่าคุณอยากให้ใครอยู่บนอยู่ล่างตามสะดวกนะจากนั้นครับมีอูฐสีดำกับอูฐสีขาวนะครับให้ทอยเต๋าเทาทีละหนึ่งครั้งโดยการเลือกก่อนเช่นผมหลอกรอบนี้ผมจะทอยเต๋าให้กับอูฐขาวก่อนนะก็ทอยไปปราบออกมาเป็นเลขหนึ่งจับอูฐขาววางถอยลงมาหนึ่งช่องแบบนี้ต่อไปครับก็เหลือไอ้ตัวอูฐอีกตัวนึงก็คืออูฐดำก็ทอยอีกทีนะครับไม่ว่าจะออกเป็นหน้าอะไรก็ตามออกมาเลขสามพาอูฐไปวางถอยไปเลยสามช่องป้าป้าป้าก็ไปอยู่ที่ช่องสิบสี่นั่นเองครับผมนี่ก็เป็นการ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับพอทอยเสร็จแล้วก็เอาเต๋าทั้งหกลูกนะครับใส่เข้าไปในเต๋าในพีระมิดของเราได้เลยนะฮะปั๊บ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 แล้วก็ปิดฝา เรียบร้อยแบบนี้ให้ดังกริกนะฮะแล้วก็วางไว้ตรงกลางแค่นี้เราก็พร้อมเล่นแล้วครับผม โดยเข้า turn เกมนี้ไม่ซับซ้อนเลยนะบอกเลยว่าถูกจริตคนไทยมากง่ายๆมากๆแล้วเพราะว่าเกมมันเข้าใจง่ายนะฮะแล้วก็ไม่ต้องสอนอะไรเยอะแยะนะฮะเข้า turn ไม่แทงก็ทอยนะครับแทงคืออะไรแทงก็คือหยิบตั๋วครับตั๋วพนันนะฮะว่าคุณคิดว่าจบรอบนี้นะครับจบรอบนี้ก็คือเต๋าออกครบห้าลูกเนี่ย อูฐตัวไหนจะอยู่หน้าสุด ให้คุณหยิบตั๋วพนันครับของสีตัวนั้นไปเลย ให้คุณรีบคิดนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดคุณหยิบก่อนคนแรกเนี่ยคุณจะได้เลยห้าบาท แต่ถ้าเกิดคุณหยิบคนที่สองนะครับแล้วมันได้ที่หนึ่งจริงๆคุณจะเหลือเพียงแค่สามบาทเท่านั้นคนต่อไปจะเหลือสองบาทและเหลือสองบาทและไม่เหลืออะไรเลยให้หยิบนั่นเองนะครับต่อให้หยิบไปแล้วปรากฏว่าได้ที่สองคุณก็ยังดีได้หนึ่งบาทนะฮะแต่ถ้าเกิดมากกว่านั้นคือสาม สี่หรือห้าคุณต้องเสียหนึ่งบาทนะครับเนี่ยคุณทายผิดนะฮะคุณก็ต้องจ่ายเงินคืนกองกลางเข้าไปหนึ่งบาทนั่นเองนะครับอันดับแรกนี่คือแทงนะฮะอย่างที่สองขอทอยครับหยิบตั๋วพีระมิดเอาไว้นั่นหมายความว่าการันตีแน่นอนหนึ่งบาทคุณก็หยิบเต๋าขึ้นมาเช็คครับตึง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 โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ยปังอ่าอูฐก็เดินไปครับตามสีนะฮะทีนี้ยังเห็นว่าอูฐตัวเนี้ยมันโดนซ้อนอยู่ตัวที่อยู่ข้างบนมันทั้งหมดจะไปด้วยครับนั่นหมายความว่ามันก็จะพาไปกันหมดนั่นเองแล้วก็เอาเต๋าที่ทอยออกมาเนี่ยเอาไปวางไว้ตรงเต็นท์นะครับเพื่อบอกว่าเต๋าลูกเนี้ยออกไปแล้วนั่นหมายความว่าไออูฐสีเนี้ยก็จะไม่ทำการเดินอีกแล้วแน่นอนในรอบนี้นะครับแล้วก็จะผัดกันเล่นนะฮะถ้าไม่อยากแทงไม่อยากทอยทำอะไรได้อีกครับก็คือเล่นการ์ดกองเชียร์นั่นเองนะครับการ์ดกองเชียร์ก็จะมีทั้งเชียร์โหแล้วก็ cheer up นะฮะโดยเงื่อนไขของการวางการ์ดกองเชียร์นะครับคุณจะต้องวางไว้ตรงช่องที่ไม่มีอูฐยืนอยู่นะฮะนั่นก็คือเป็นช่องว่างนั่นเองนะฮะคุณถึงสามารถวางได้นะครับอีกอย่างนึงก็คือถ้าเกิดมีการ์ดกองเชียร์อยู่แล้วข้างๆนะคุณห้ามวางติดกันอย่างนี้ห้ามคุณต้องขยับไปอีกช่องหนึ่งนั่นเองคุณถึงจะมีสิทธิ์วางการ์ดกองเชียร์ได้แต่ว่าการ์ดกองเชียร์คุณเลือกได้ครับว่าคุณจะวาง cheer up นะหรือว่าเชียร์โหนะฮะถ้าเกิดคุณวาง cheer up แล้วอูฐไปเหยียบนะฮะอันดับแรกก่อนเลยเจ้าของนะฮะเจ้าของกองเชียร์จะได้ทันทีหนึ่งบาทจากธนาคารนะครับหยิบมาเข้าตัวทันทีนะจากนั้นดูว่าเป็น cheer up หรือเชียร์โหนี่ cheer up อูฐตัวที่เหยียบจะถูก shift ไปข้างหน้าครับก็คือกระโดดไปขี่เขาเลยอย่างนี้เลยนะเกมพลิกกันเลยทีเดียว ในทางเดียวกันครับถ้าเกิดคุณเป็นการ์ดเชียร์โหนะฮะ เชียร์โหเนี่ยพอกูดมาเหยียบปั๊บนี่อย่างนี้นะเนี่ยเหมือนเดิมเจ้าของชิปเจ้าของกองเชียร์เนี่ยก็ได้ทันทีหนึ่งบาทนะแล้วก็เชียร์โหอูฐก็จะเดินถอยหลังครับแต่ทีนี้ถ้าถอยหลังครับเราไม่ได้ถอยขึ้นไปอยู่ข้างบนนะฮะถอยมุดลงไปอยู่ข้างล่างนะครับโดยลำดับของเกมนี้เนี่ยตัวที่อยู่ข้างบนจะถือว่ามาก่อนนะนั่นก็แสดงว่าอยู่ข้างล่างสุดเนี่ยคือที่โหล่เลยทีเดียวแล้วก็พอเหยียบเสร็จก็เอาออกไปฮะนี่ก็คือการ วางกองเชียร์ครับนี่คือ action ที่สามนะฮะสุดท้าย action ที่สี่ครับเป็น action ของคนจริงครับคือในเกมนี้เราจะมีอูฐนะครับวิ่งกันไปเรื่อยๆเห็นเส้นชัยใช่ไหมถ้าอูฐตัวไหนก็ตามครับที่วิ่งเลยเส้นชัยไป เกมจะถูกจบลงทันทีครับงั้นเราจะมาหากันว่าอูฐตัวนี้คือสีอะไรนะฮะถ้าเกิดคุณมั่นใจครับหยิบสีอูฐที่คุณมั่นใจของคุณนะฮะเอาไปวางคว่ำไว้ที่ช่องอูฐชนะเลิศตรงนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจว่าไม่รู้หรอกว่าตัวนี้เข้าที่หนึ่งหรือเปล่านะฮะแต่รู้ว่าสีนี้เข้าที่โหลแน่ๆทำได้เช่นกันหยิบไปวางหนึ่งอันนะฮะเลือกเอาว่าจะวางฝั่งไหนนะครับวนกลับมาหาเราอีกหนึ่งรอบเอ้ย รู้สึกอยากจะเปลี่ยนใจการ์ดยังมีเหลือวางทับเพิ่มลงไปได้นะครับวางกี่ใบก็ได้นะครับผมไม่สนว่าคุณจะวางคุณจะวางหมดห้าใบก็แล้วแต่เรื่องของคุณนะฮะแต่เกมก็จะวนอย่างเงี้ยเล่นวนไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง ตั๋วพีระมิดหมดนะฮะก็คือออกมาครบเต๋าออกครบห้าลูกกันเองนะฮะเกมก็ถือว่าจบรอบเล็กโดยที่ยังมีเต๋าคาอยู่ในพีระมิดอีกหนึ่งลูกนะฮะนั่นหมายความว่าในแต่ละรอบจะมีอูฐอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ได้วิ่งนั่นเองถ้าเกิดกดทอยออกมาแล้วเป็นเต๋าเทานะฮะให้ดูว่าตัวเลขที่ออกเนี่ยเป็นสีขาวหรือสีดำถ้าออกเป็นสีขาววิ่งอูฐขาวถอยหลังไปอีกหนึ่งช่องครับนะตัวอูฐขาวอูฐดำเนี่ยจะวิ่งย้อนทางกันไปนะฮะแต่ถ้าเกิดออกเป็นอูฐสีดำนะฮะก็อีอูฐดำวิ่งไปนั่นเองนะครับโดยความฮาเฮของภาคนี้ก็คือยังใช้กฎเดิมนะฮะก็คืออูฐจะพาตัวที่อยู่ข้างบนไปด้วยเสมอถ้าเกิดว่ามีอูฐสีตัวใดก็ตามแต่นะฮะไปเหยียบบนอูฐขาวหรืออูฐดำนะฮะแล้วเต๋าอูฐโผล่มันออกเต๋าเทาเนี่ยออกมานะแล้วอูฐดำต้องวิ่งอย่างนี้จะถูกพาไปด้วยทั้งคู่เลยนั่นก็คือโดนพาวิ่งถอยหลังโดนอุ้มกลับไปนั่นเองนะฮะโอ้ยบ้าบอนะโดนอูฐวิ่งหนีนะฮะอ่าเกมก็จะทำให้เราคาดเดายากยิ่งขึ้นนะครับพอทุกคนทาทอยจนครบห้าครั้งนะหรือว่ามีเต๋าออกไปแล้วห้าลูกนะหรือว่าทายพีระมิดตรงนี้หมดห้าอันนะฮะ เราก็ถือว่าจบรอบเล็กครับพอจบรอบเล็กเราจะมาดูทีละคนเลยครับว่าคุณถือตั๋วอะไรอยู่บ้างนะฮะน่าอย่างคนนี้ถือตั๋วเชียร์อูฐเอาไว้ดูก่อนเลยว่าถูกหรือผิดนะฮะตอนตอนนี้บอกว่าสีไหนเข้าที่หนึ่งอ่ะดูแล้วตรงไหมอ้าวตรงนี่เอาไปเลยห้าบาทอย่างนี้นะครับผมอันที่สองดูว่าตรงไหมนะฮะถ้าเกิดอ้าวไม่ตรงนี่โดนหักทันทีหนึ่งบาทก็หยิบตังค์คืนเข้าธนาคารไปครับง่ายๆนะฮะแต่ถ้าเกิดตัวที่เราหยิบมาแล้วมันอยู่อันดับสองคุณก็ยังดีครับยังได้หนึ่งบาทนั่นเองนะครับจากนั้นก็มาดูตั๋วพีระมิดครับตั๋วพีระมิดหนึ่งอันเนี่ยมีมูลค่าหนึ่งบาทคุณก็ไปขึ้นขึ้นเงินหนึ่งบาทได้เลยนะครับจบเบ็ดเสร็จคุณก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งจากนั้นก็รวบเต๋าทั้งห้าลูกใส่พีระมิดอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ เริ่มเล่นรอบสองครับคืนตั๋วกลับมาตั้งเหมือนเดิมแล้วก็เริ่มเล่นรอบต่อไปแล้วเล่นวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งอูฐตัวใดตัวหนึ่งสักตัวนะครับวิ่งเลยข้ามเส้นชัยไปเส้นชัยเป็นตัวไหนก็ตามแต่นะเกมจะถือว่าจบทันทีรวมกระทั่งไอ้ตัวอูฐขาวอูฐดำด้วยนะถ้าอูฐขาวอูฐดำมันวิ่งย้อนกลับมาจนกระทั่งมันเลยเส้นชัยก่อนได้นะครับเกมก็ถือว่าจบทันทีเช่นกันฮะจากนั้นเราก็จะมาดูอ่าเช็คไอ้นี่ก่อนเช็คตั๋วเล็กก่อนนะฮะเช็ครอบเล็กว่าใครหยิบตั๋วอะไรไปบ้างก็เคลียร์เงินตั๋วเสร็จพอเคลียร์เงินตั๋วเสร็จความสนุกก็อยู่ตรงนี้แหละครับเราก็จะมาดูครับว่ากองเชียร์อันดับหนึ่งกับกองเชียร์อันดับโลเนี่ยมีใครเชียร์สีไหนกันบ้างนะฮะแล้วก็หยิบมาเลยทั้งปึ้งนะอ้าวแล้วก็มาดูคนแรกมันอยู่ล่างสุดถูกไหมแล้วก็พลิกเลยป้าบออกมาดูถูกไหมอ้าวถูกนี่ถูกคนแรกรับไปเลยแปดบาทครับโอ้โหทายถูกนี่มันรวยจริงๆหยิบมาถูกคนที่สองเอ้ารับไปเลยห้าบาทนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วเอ้าอีนี่มั่วนี่ไม่ถูกนะไม่ถูกทิ้งครับติดลบหนึ่งบาทจ่ายตังคืนให้กับธนาคารไปนะโดยที่มันจะไม่ถูกเอามาเรียงลำดับตรงนี้นะทิ้งการ์ดออกไปเลยนะแล้วก็เปิดใบต่อไปนะฮะคนที่สามก็ได้สามบาทคนที่สี่ก็จะได้สองบาทคนที่ห้าก็จะได้หนึ่งบาทนะครับถ้าขายผิดติดลบพอแจกเงินอันดับหนึ่งเสร็จก็ไปแจกเงินอันดับโหลต่ออีกหนึ่งครั้งก็หยิบมาดูเอาอันดับหนึ่งถูกไหมถูกก็รับไปเลยคนแรกแปดบาทแบบนี้ครับผมจนกระทั่งครบนะก็มาดูว่าใครที่มีเงินเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ครับ ต่อไปจะเป็น กฎพิเศษนะฮะมันมีกฎสำหรับเล่นมากกว่าหกคนขึ้นไปด้วยซ้ำนะฮะถ้าเกิดเล่นในวงที่มีผู้เล่นเยอะนะฮะเพราะเกมนี้เล่นได้มากสุดถึงแปดคนเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดผู้เล่นเยอะนะฮะไอการหยิบทายตรงนี้เนี่ยมันจะไม่พอนะฮะมาทำให้เกิดว่าโอ้โหกว่าจะถึง turn ชั้นเพื่อนแย่งหยิบไปหมดแล้วนะครับมันก็เลยมีการ์ดพันธมิตรครับไม่ใช่พากย์เสียงนะฮะพันธมิตรจับมือแบบนี้นะฮะ ให้ด้วยนะแต่ละคนนะฮะโดยถ้าเกิดถ้าเล่นกันมากกว่าหกคนเนี่ยเราจะเอาการ์ดพันธมิตรหน้าพร้อมใช้งานก็คือหน้าที่เป็นรูปหน้าเรานั่นแหละวางไว้นะครับในบริเวณข้างหน้าโต๊ะของผู้เล่นนั่นเองนะครับ จากนั้นถ้าเกิดเราอยากจะผูกพันธมิตรกับใครครับแค่ไปดูครับว่าคนนี้เนี่ย การ์ดผูกพันธมิตรกับคนอื่นแล้วหรือยังครับถ้ายังนะฮะบอกเขาเลยครับว่าเฮ้ยยูเดี๋ยวเรามาช่วยกัน <laughs> หาเงินให้เราดีกว่าอ่าแล้วก็จับมือครับเป็นการบังคับอีกฝ่ายห้ามปฏิเสธนะครับผมแล้วก็ยื่นการ์ดนะฮะพลิกด้านเป็นด้านจับมือถือแขนกันอย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการประกาศสาธารณะว่าฉันกับนายเนี่ยได้ทำการจับมือกันเรียบร้อยแล้วในรอบนี้นะครับจับมือแล้วจะแตกต่างจากเดิมอย่างไรครับเมื่อตอนถึงเวลาในการ จบรอบเล็กนะในการที่จะเอาตั๋วไปขึ้นเงินนะฮะ เราก็คิดตั๋วขึ้นเงินปกติครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดเราจับมือกับใครนะให้เราไปดูว่าตั๋วที่เพื่อนเรามีเนี่ยมีตั๋วอะไรบ้างนะครับที่เพื่อนเราถืออยู่มีตั๋วอะไรบ้างนะฮะให้เลือกตั๋วหนึ่งใบครับที่เขามีอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตั๋วแทงแทงอูฐนะหรือว่าจะเป็นตั๋วพีระมิดก็ตามแต่เลือกมาหนึ่งอันแล้วเราจะคิดเงินตามเขาเช่นอย่างนี้ผมได้อันเนี้ยห้าบาทอยู่แล้วนะฮะทายถูกนะฮะแล้วอันนี้สีแดงเนี่ย ก็ถูกเป็นอันดับสองนะฮะผมก็ได้ด้วยอีกหนึ่งบาทนะครับผมก็ได้อย่างเงี้ยหกบาทแล้วผมก็ไปดูของคนที่จับมือกับผมนะฮะอ้าวเขามีหยิบสีม่วงเนี่ยได้สามบาทด้วยนะผมก็เลยชี้ผมเอาอันนี้เลยผมก็หยิบสามบาทจากกองกลางเข้าผมด้วยเช่นกันนะครับจากนั้นก็ไปดูคนที่จับมือกับผมนะว่าเขามีอะไรบ้างอ่ะมีอันนี้สามบาทมีทอยหนึ่งครั้งก็ได้อีกหนึ่งบาทจากนั้นเขาก็จะมาดูการ์ดผมฮะว่ามีที่จับมือกันเนี่ยเขามีตั๋วอะไรบ้างผมมีตั๋วหนึ่งห้าบาทโอ้แหลมเลยเขาก็เลือกตั๋วนี้เขาก็จะได้ด้วยห้าบาทนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีนะครับที่ พันธมิตรเรานะมีแต่ตั๋วติดลบครับจั่วแต่ตั๋ว บ้าบออะไรมานะฮะทายผิดหมดเลยมีแต่ติดลบหนึ่งนะฮะเราเลือกที่จะปฏิเสธการหยิบได้ด้วยนะเออก็คือเราไม่ต้องยอมเสียหนึ่งแต้มนั่นเองนะไม่ยอมเสียตังค์หนึ่งบาทนะปล่อยให้เพื่อนมันเสียไปให้มันดูดของเราไปนะแต่ว่าเราไม่อยากเสียเขานะครับเราสามารถเลือกปฏิเสธได้นะครับผมตัว expansion นี้ครับทำให้เกมมันสนุกมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดู Final Thought กันดีกว่านะครับว่าเกมนี้KarnGG จะคิดเห็นอย่างไรครับ เรียกได้ว่ากลับมาได้อย่างน่าภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับเพราะว่า Camel Up เนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งมันขาดตลาดไปนะครับเพราะว่ามันหมดพิมพ์หมดขายดีหมดเร็วมากๆเลยนะฮะมันก็เลยก็เรียกว่าถูก reprint ไปนะฮะแล้วก็ไหนๆก็จะ reprint แล้วนะครับก็อัปเกรด component ซะหน่อยสินะฮะให้มันดูน่าเก็บน่าสะสมยิ่งขึ้นนะครับก็อัปเกรดขึ้นมาให้อุปกรณ์ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่าออกมาเนี่ย insert บอกเลยถูกใจมากนะฮะดีมากๆโดยเฉพาะการที่ใส่ซองแล้วสามารถใส่ลงไปในกล่องได้ด้วยโดยไม่หกกระเด็นเนี่ยมันช่างดีแจ่มเป็ดเลยนะและกระดานทำเป็น pop-up ก็ทำให้ดูน่าสนใจมากๆเลยเวลากางบนโต๊ะนะฮะคนอื่นก็มองโอ้ต้นไม้เว้ยต้นไม้เว้ยนะฮะดูดีนะฮะเรียกว่าเล่นแล้วก็ happy ดีนะครับโดยแต่ตัวตัวเกมนะฮะบอกเลยไม่มีอะไรจะติอยู่แล้วเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่เคยเล่นกันมาอย่างยาวนานและบ้าคลั่งมากๆกล่องเก่าผมนี่เก่าเก่าจนเก่ามากเพราะว่ามันกระดาษหมดเลยไงพีระมิดเองยังเป็นกระดาษเลยนะยางพีระมิดเนี่ยมันขาดแล้วผมก็ต้องไปเอายางอื่นมาใช้แทนโอ้โห มันแต่ว่าตัวนั้นมันมีความแบบ มีความเป็นคลาสสิกมากกว่านั่นเองนะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นฮะ ถ้าซื้อซื้อตัวนี้ไปเลยแนะนำตัวนี้ไปเลยดีกว่านะฮะ อย่าไปเสียเวลาเก็บตัวเก่าเลยนะ เพราะว่าตัวเก่าเนี่ยจะดีตัวเปรียบเทียบกับตัวเก่านะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไปหยิบมาให้ดู อยู่ไหนวะ อยู่นี่นี่เอง นี่ โดย Camel Up ตัวเดิมเนี่ยนะฮะ ถ้าจะเรียกตัวเก่าดีกว่าเนี่ย ตัวดีตรงที่ว่ามันมีภาคเสริม Super Cub นะฮะ ถ้าเกิดเล่นกับตัวเสริมเนี่ย มันจะเล่นได้ถึง สิบ คนเลยทีเดียวนะ จะยิ่งแบบโอ้วุ่นวายมหาศาลมากขึ้นไปอีก แถมมี อ่าโมดูลนะเขาเรียกว่าเต่า advance นะฮะ ให้ให้ตัวอูฐที่ตามท้ายเนี่ย launch up นะวิ่งตามให้ทันอ่าทำให้ตัวอูฐที่ท้ายทาอยู่อยู่ที่โหล่เนี่ย มีโอกาสแซงกลับมาที่หนึ่งได้นะครับด้วย mechanic ตัวเต๋าตัวนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่า สนุกกันไปอีกแบบนะเพราะว่าตัว extension เนี่ยของตัวเนี้ยจะมีเยอะกว่าของตัวนี้นะฮะซึ่งไม่แน่ว่าเขาอาจจะตามมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ที่แน่คือตัวเนี้ยหาซื้อยากมากๆนะฮะแล้วถ้าเกิดถ้าจะซื้อเนี่ยคุณก็ต้องควรจะไปหาตัว Super Cub ด้วยนะฮะซึ่งหายากขึ้นไปอีกนะ Super Cub ไม่แปลไทยด้วยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นเกมสามัญที่ควรจะมีติดบ้านเอาไว้เลยเพราะว่าเล่นได้มากถึงแปดคนเลยทีเดียวและสนุกครื้นเครงนะฮะทุกครั้งที่เต๋าหลุดออกมาเนี่ยก็ลุ้นสีลุ้นเลขกันหือมันตื่นเต้นนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ไปหมดเลยนะฮะนี่มันคือเกมพนันที่แท้ทรูเลยทีเดียวนะก็อยากให้ทุกคนลองดูครับเพราะว่าเกม Camel Up นะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆดูคลิปแล้วเล่นเป็นแน่นอนเพราะมันง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับใครที่สนใจอยากจะลองหาซื้อนะครับดูให้เลยตามร้านบอร์ดเกมทั่วประเทศไทยเรียกว่าแน่นอนว่ามีหมดนะฮะ บี ทู เอส อะไรน่าจะมีหมดนะครับ ไม่น่าพลาดนะฮะหรือว่าไปติดต่อร้าน Stronghold นะนี่คือเขาเป็นเจ้าแปลมานะฮะ เขามีแน่นอนอยู่แล้วเพราะเกมเขาแปลมานะแต่แน่นอนว่าพันธมิตรวงการบอร์ดเกมเรามันกว้างไกลเหลือเกินนะสามารถติดต่อได้ที่ร้านบอร์ดเกมใกล้บ้านท่านนะครับคุณสามารถซื้อได้ทุกที่เลยนะครับหรือถ้าเกิดหาไม่ได้จริงๆติดต่อมาดิครับตรงนี้โถเอ้ยKarnGG ยินดีรับใช้เลยนะฮะบอกเลยตรงนี้หมดโควิดและชีวิตจะดับศูนย์ต้องหางานหาเงินกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะถ้าอยากสนับสนุนKarnGG ก็ฝากการซื้อได้นะครับเดี๋ยวจะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยครับผมไอ้ไงวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องKarnGG ด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากจะดูคลิปไหนหรืออยากให้KarnGG สอนเกมอะไรอีกนะครับคอมเมนต์ข้างล่างกันหน่อยนะพูดคุยกันนิดนึงจะได้รู้ว่าพวกคุณอยากให้ผมสอนเกมอะไรนั่นเองนะครับแล้วก็พบกันใหม่ทุกวันเสาร์นะฮะกับKarnGG นะครับผมแล้วเดี๋ยวเทปหน้ามีอะไรว่ากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะถ้าพร้อมแล้วลาก่อนจ้า